ນີ້ຢູ່ເທິງຫົວມີ
ຄ່ອຍເດີ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ໆ FC ໝົດທຸກຄົນນະ. ຕອນນີ້ນ້ອງເປຍພາພີ່ໆ FC ເຂົ້າສວນຫຼັງບ້ານນ້ອງເປຍເນາະ. ນີ້ ພໍເຂົ້າມາເຖິງກໍຈະມີເປັດ ມີໄກ່ເນາະ ກໍມີໝູ. ແຕ່ຈຸດປະສົງທີ່ເຮົາເຂົ້າມາໃນມື້ນີ້ ນ້ອງເປຍກໍຊິພາພີ່ໆ FC ໄປເກັບໝາກສີດາເນາະ. ຕອນນີ້ສາວມີເຕີກໍເຂົ້າໄປແລ້ວ ລາວບໍ່ຮູ້ວ່ານ້ອງເປຍຈະມາຖ່າຍວິດີໂອນະ ເພາະວ່າເມື່ອກີ້ລາວຊວນ ແລ້ວກໍບໍ່ຖ້ານ້ອງເປຍເນາະ ລາວເຂົ້າມາກ່ອນ. ດຽວນ້ອງເປຍຊິພາພີ່ໆໄປດູວ່າຕອນນີ້ສາວມີເຕີເພິ່ນເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ. ໂອເຄ ຈັ່ງໃດເຮົາໄປຕິດຕາມມາຊົມພ້ອມກັນເລີຍ. ມີເຕີເປຖົງຢູ່ເນາະ ເພິ່ນແບບເກັບຢູ່ຫັ້ນນະ ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າເພິ່ນເກັບໄດ້ບໍ່. ໝາກສີດາຫຼາຍແຮງເນາະ. ເຕີ ມີບໍ່? ສຸກບໍ່ໝາກສີດານະ? ສຸກໂອ ສຸກຫຼາຍຫວາ? ໂອ້ ດຽວຈະເອົາໄມ້ມາໃຫ້. ເພິ່ນບອກວ່າບໍ່ໄດ້ເອົາໄມ້ມາ ແລ້ວກໍເອົາບໍ່ໄດ້ ມັນສູງ. <laughs> ດຽວນ້ອງເປຍຊິໄປເອົາໄມ້ໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ. ເຮີ້ຍ ໄກ່ງົວນີ້ຕົກໃຈໝົດເລີຍ. ມີໄມ້ອັນໜຶ່ງນະ ທີ່ຄຸນແມ່ເຮັດໄວ້ <laughs> ເກັບມາໂດຍສະເພາະເລີຍເນາະ. ນີ້ <laughs> ມັດໃສ່ແບບນີ້ເນາະ ເວລາເຮົາເກາະແລ້ວມັນຊິງ່າຍນະ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍສຸກແລ້ວ. ໂອ້ ມີແຕ່ໂຕສຸກໆເລີຍ. ດູດິ ເວລາເຮົາເອົາກໍເຮັດແບບນີ້ເລີຍເນາະ. ໝາກສີດາໃຫຍ່ ໄດ້ມາແລ້ວ. <laughs> ໂອ້ໂຍ ດຽວເຮົາກໍໄປຫາສາວມີເຕີກ່ອນ. ແຍ່ ໂອ້ ເກັ່ງແທ້ວ່າ. ຢ້ານແຕ່ບໍ່ໄດ້ກິນໝາກສີດານ. <laughs> ມີແຕ່ວ່າເກັບມາ ຈີເອົາໄມ້ທັບ ແລ້ວກໍຢ້ານຕົກຢູ່ດິນ ແລ້ວກໍ <laughs> ມັນກິນບໍ່ໄດ້ ຢ້ານຈິເນົ່າຫັ້ນນະ. ເອົາອັນນີ້ໄໝ ນີ້ເອົາໄມ້ອັນນີ້ເກາະກ່ອນນີ້ ມັນງ່າຍ.
ໂອ້ ຄິດວ່າແມ່ນໄມ້ອັນນັ້ນ ລົງກ່ອນ.
ເອີ ຢູ່ເທິງຫົວເຈົ້ານະ ໂຕໃຫຍ່ໃຫຍ່. ນີ້ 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 ຢູ່ເທິງຫົວ.
ສຸກຫຼາຍ.
ເອີ ກໍສຸກຫຼາຍແລ້ວວະ. ນີ້ຢູ່ເທິງຫົວມີເຕີເນາະ. ອັນນີ້ນີ້ ເອີ ໄປຊື່ໆ ເອີ.
ເນົ່າແລ້ວຕິ.
ໂອ້ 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 ຕົກໃຈໝົດເລີຍ. ດູດິ ເຕັມເລີຍ ມີເຕີຂຶ້ນໄປແລ້ວກໍແບບໂຕສູ້ໄຫຼຫັ້ນລົງມາຫັ້ນນະ. ແຮງເລີຍເນຍເທີ.
<laughs> เปียยังบ่เคยขึ้นกกหมากสีดาตัวนี้เลย กินลงมาแล้ววะ โอ้ ไอ้เหี้ย <laughs> เป็นหยังมื้อนี้คือว่าเก่งแท้ว่าขึ้นต้นไม้เสย
เบิ่งดู สุกๆ นี่หล่นหมด
เออ เอ๊ะ มาเอาอยู่เทิงไหม โอ้ย โอ้
โอ้
โอ้ พอดีเลยแม่นบ่
<laughs> ออกบ่ได้
นี่อยู่หั่นก็ยังสองหน่วยนี่ นี่ นี่ ไปเก็บอยู่เทิงเอา
เต็มถุงเลย
เบิ่ง อันนี้เก็บต้นเดียววะ
บ่ อยู่เทิงได้หน่อยหนึ่ง
ป้า ตัวบ่สุกก็เก็บว่ะ
เอาตัวนี้ละว่าแซ่บ
โอ้ ตัวนี้แซ่บ
ตัวนี้หวานก็
เบิ่งต้นใดง่าใดก็สุกหมดเนาะ ในตอนนี้หั้นน่ะเหลืองหมดเลย แต่ว่าต้นตัวนี้ก็จะเป็นต้นพิเศษเนาะ เพราะว่าในจะเป็นสีแดงหั้นนะ เวลาเฮากินเนาะ เขาเจ้ากินแล้วก็ในเป็นสีแดง นี่ โอ้ย สุกหมดแล้ว อันนี้จะเป็นสีแดงนะ
หวาน
หวานหวาน <laughs> แต่ว่าจะนี่ จะในก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ จะบ่แดง ตำๆ เลย สุกแล้ว อันนี้จะบ่เป็นสีแดงเนาะ เดี๋ยวน้องเปียจิกัดให้เบิ่งนะ อันนี้จะบ่แดงเลยเนาะ หวานมาก แก่นมันบ่หลายเนาะ แก่นมันน้อยๆ แต่ว่ามีอันกินหลาย น้องเปียชอบกินเลย ทุกเช้าทุกแลงที่มาเกือเป็ดเกือไก่ก็เก็บกินตลอด
เก็บไปพร้อมกินไปพร้อม
ที่สวนหลังบ้านน้องเปียก็ จะมีหลายต้นเลยนะ มันออกเองตามธรรมชาติเนาะน้องเปียกับคนพ่อคนแม่ก็ไม่ได้ปลูก คืออันนี้จะเป็นตัวใหญ่เนาะแต่ว่าคือตอนน้อยๆมันก็จะออกมาแบบนี้นะก็ออกมาเนาะ ออกมาหลายแหง <laughs> ก็จีแซ่บแหง
แซ่บ จนอิ่มข้าวแล้วเนี่ย
จนอิ่มเข้าแล้ว <laughs> เต็มถุงเลยนะเนี่ย แย่ในเบิ่งแม่ค่ะนี่แซ่บกกนี่หวานแฮง นี่ทางนี้มีหลายมาเก็บไหม ใหญ่แท้ใหญ่วะ โอ้ ใหญ่ นี่คือเอาเก็บดีกว่า มันจะหักไหมเนี่ย ตัวเอง
คอยเด้อเด้อ
ตุ้ยเลยยังจีหัก ว้าว
เต็มมือแล้ว
ใหญ่มากอ่ะ โอ้สำหน่วย
บ้าเต็มมือเลย
อุ้ย นี่ซุปไหลแล้ว ให้เป็ดให้ไก่กินเนาะ เพราะว่าโบได้เสียดายนะเป็ดไก่ก็มักกินแหงเนาะมักสีดานะ เขากินบ่หมดก็ให้เป็ดไก่กิน
เขาตาพอเสียเนาะ
อ่ะเอาถุงมาเลยพี่ไซ เฮ้ย
โอ้จนเต็มละ
ไปกินอยู่ให้สวน เวลามือ เดี๋ยวพิเศษพิเศษน้องเปียจีพาไปเก็บมาก ต้นพิเศษเลย <laughs> เพราะว่ามันมีก๊กหนึ่งเนาะที่ในเป็นสีแดงนะก็ใหญ่มาก ก๊กนี่ไง
อ้าหน่วยใหญ่
อันนี้ใหญ่แต่ว่ายังบ่เข้า อันนี้มันน้อยเนาะก็คือสีบ่เข้า บ่ว่าสามารถเก็บได้บ่โอ้ย บ่เข้าเด้ ตกแล้วบ่เข้า แต่อันนี้ก็ใหญ่แฮง <laughs> บ่เข้า บ่ได้กินโอ้เนี่ยว่าแล้วโอ้
ขึ้นบ่ได้
ขึ้นบ่ได้แล้วก็บ่ได้กินเลย
ต้นมันน้อยโพด
ต้นมันน้อยแล้วเป็นมากไหลเนาะ น้องเปียจะเก็บให้ดู โอ้ยใหญ่ไม่สุด ในแบบนี้มันใหญ่มากเลย ดูดิดูดิยุเทิง จะสนิทเมื่อกี้เนาะ สุกแล้วตกแล้วก็แตกแล้วตอนนี้ แต่ว่าในเป็นสีแดงคือกันนะอู้หนาวแล้วมันสุกเฮิงเนาะแบบ กินบ่หมดนะ นี่ ก็จะเอาทิมให้ตัวเป็ดกินเนาะ ตัวเป็ดทากินอยู่มามามากินกิน โอ้อันนี้น้อยเอ๊ะมัน แล้วไปเหือ แซ่บ เดี๋ยวจะหามาเก็บอีก ให้เสามิเตอร์ก่อนเนาะ หวาน ว้าว ตัวใหญ่บ่ได้เตอ ตัวใหญ่บ่ได้มันบ่เข้า บ่แม่อันนี้
บ่เป็นหยัง
ใหญ่แต่ว่า
โอ้ยตกแล้ว
ตกแล้ว โอ้
<laughs>
เอา เจ้าก็ลองกินอันนี้แม่บ่เป็นหยัง ได้ไหมคะ บ่ขี้เดียเต้
อ๋อ
<laughs> ตอนยังน้อยเนาะมีเตอร์กับมีเปียก็มักกินอย่างก็พากันกินแบบอันเดียวกันหั่นน่ะมาแบ่งกันผู้นึงกินแบ่งกันบ่แม่นพาครึ่งไหนผู้นึงกินคำนึงแล้วก็ผู้นึงกินคำนึงเพราะว่าน้องเปียกับน้องมีเตอร์ก็โตมาด้วยกันเนาะกินน้ำก็กินหัวจอกเดียวกันก็ไม่ได้ขี้เดียดนะก็กินได้ตลอดเลยเนาะเวลาไปเฮียนก็เหมือนกันนะตอนนี้ก็โตแล้วแต่ว่ามากินน้ำแล้วก็มากินจอกเดียวกันใช่ป่ะเตอ
แม่น
<laughs> กินข้าวก็มากินจานเดียวกันเนาะสองคนเฮาก็สนุกดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีเพื่อนโตมาด้วยกันแล้วก็
อืม
หาเพลงกันเนาะ <laughs> น้อง
พอแล้วมื้อนี้พอแล้วได้หลายแล้วมื้อหน้าจังเอาใหม่
น้องเป็ด เหมือนอย่างเอาไหม
ไปก่อนเด้อ
เอาจีเฟาไปใส่
พอไปสวนไปสลี
โอ้ <laughs> เพราะว่าเสือนี่ก็ฮักสาลีเลยเนาะ
แม่น มื้อนี้พอสำนี้กันเด้อ PPFC บ๊ายบายไปก่อน
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
กันใหม่คลิปใหม่